สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะพามาชมนะครับ10 อันดับพระลึกลับนะครับวันนี้นะครับเป็นรายการที่ผมไม่ได้จัดมานานมากๆเลยนะครับนะวันนี้นะครับจะเป็น 10 อันดับที่พบเจอได้ตามบ้านทั่วไปแล้วอาจจะมีในบ้านท่านก็ได้นะครับนะเรามาเริ่มกันเลยครับอันดับที่1ครับผมอันนี้จะเป็นนะครับเหรียญหล่องบน้ำอ้อยนะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับจะสร้างประมาณปี 2450 นะครับจะเป็นลักษณะเป็นหล่อเนื้อทองผสมนะครับจะเป็นการล้อพิมพ์จากหลวงพ่อเนียมสุพรรณบุรีนะครับถ้าเป็นพ่อเนียมนะครับจะเป็นเนื้อตะกั่วแบบนั้นสวยๆหลักแสนนะครับแต่ถ้าเป็นงบน้ำอ้อยนะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับจะเป็นแบบเนื้อทองเหลืองนะครับเราสังเกตนะครับเนื้อพระนะครับจะเป็นลักษณะสีเหลืองๆเนื่องจากเป็นเนื้อโลหะผสมแบบนี้สวยๆอันหนึ่งนะครับหลักหมื่นหลายๆหมื่นเลยนะในองค์ที่สวยมากๆนะครับต่อมาครับผมอันดับที่2ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อบุญวัดแก้วไพฑูรย์นะครับจัดสร้างในปีพ.ศ. 2478 จะเป็นลักษณะพิมพ์พระพุทธนะครับสามเหลี่ยมซึ่งมีหูในตัวนะครับน่าจะเป็นการหล่อแบบหุ่นเทียนนะครับซึ่งรูปหล่อรุ่นนี้นะครับหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับร่วมปลุกเสกด้วยนะครับทำให้มีราคาสวยๆอันนึงหลักหลายๆพันถึงหลักหมื่นเลยนะครับแบบนี้นะครับต่อมาครับผมอันดับที่3ครับเหรียญหล่อหลวงพ่อหม่นคลอง 12 นะครับด้านหน้านะครับจะเป็นองค์พระพุทธนะครับนั่งนะครับซึ่งประทับอยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะครับและใต้ฐานนะครับจะมีลักษณะบัว2ชั้นนะครับพระพิมพ์หลวงพ่อหม่นคลอง 12 นะครับจะมีหลากหลายพิมพ์มากจะเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมมีหูพิมพ์สี่เหลี่ยมมีหลากหลายแบบพิมพ์นะครับโดยการแกะลักษณะพิมพ์พระพุทธนะครับกับหลังยันจะคล้ายๆกันนะครับพลิกด้านหลังนะครับเราจะสังเกตเห็นลักษณะยันนะครับซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อหม่นคลอง 12 และเขียนด้วยปีพ.ศ. 2463 นะครับมาแบบนี้นะครับสวยๆอันหนึ่งก็อยู่หลักหลายๆพันถึงหลักหมื่นเหมือนกันนะครับต่อมาอันดับที่4ครับผมหลวงพ่อแป้นวัดเสาธงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเหรียญหล่อแบบนี้นะครับสวยๆอันหนึ่งก็หลักหลายๆพันถึงหลักหมื่นนะครับจะเป็นลักษณะหล่อเหมือนหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะครับอาจจะเป็นการล้อพิมพ์นะครับเหมือนแบบของหลวงพ่อทานะครับต่อมานะครับผมอันดับที่5ครับรูปหล่อหัวไม้ขีดนะครับหลวงพ่อทบวัดเขาชนแดนปี 2505 นะครับจะมีด้วยกันอยู่2แบบนะครับมีวัดช้างเผือกปี 2516 กับแบบปี 2505 นะครับออกวัดชนแดนนะครับอันนี้จะเป็นออกวัดชนแดนนะครับสาเหตุที่เรียกว่ารูปหล่อหัวไม้ขีดนะครับเนื่องจากนะครับเศียรของหลวงพ่อทบนะครับลักษณะเหมือนหัวไม้ขีดและองค์นะครับมีขนาดเล็กนะครับประมาณเท่าหัวนิ้วก้อยนะครับซึ่งจะเป็นพระหล่อแบบเป็นช่อชนวนนะครับนะใต้ฐานนะครับจะมีลักษณะการแต่งตะไบนะครับหรือว่ามีการเก็บตะไบนะครับตามบริเวณตัวสังกติพระหรือว่าตามขอบด้านข้างพระด้วยนะครับสวยๆนะครับก็มีตั้งแต่ฟอร์มหลักหลายๆพันจนถึงหลักหมื่นเลยเช่นกันนะครับอันดับที่6ครับรูปหล่อพระเจ้าตากสินนะครับออกวัดสุทัศน์นะครับจะสร้างในปีพ.ศ.
2494 นะครับโดยเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับจะเป็นการหล่อแบบต่อก้านชนวนนะใต้ฐานนะครับจะมีลักษณะนะครับเป็นการแต่งตะไบนะองค์ไหนนะครับที่มีการต่อโค้ดนะครับบริเวณด้านหลังนะครับจะมีราคาค่อนข้างแพงหน่อยนะครับเนื่องจากองค์ที่ต่อโค้ดจะมีน้อยมากนะครับแต่ถ้าไม่ต่อโค้ดนะครับก็มีสภาพตั้งแต่หลักหลายๆพันถึงหลักหมื่นนะครับอยู่ที่ความสวยนะครับต่อมาอันดับที่ 7 ครับผมสมเด็จลายเสือนะครับหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับจะสร้างในปีพ.ศ. 2520 ด้านหน้านะครับเหมือนลักษณะลายเสือนะครับเขาจึงเรียกว่าสมเด็จลายเสือนะครับเราดูนะครับบริเวณด้านหลังนะครับจะมีลักษณะรอยจานนะครับทุกองค์นะครับน่าจะเป็นจานแบบเต็มด้านหลังขององค์พระสมเด็จนั้นๆเลยนะครับสวยๆนะครับอันหนึ่งก็อยู่หลักหลายๆพันถึงหลักหมื่นเช่นกันนะครับต่อมาครับผมอันดับที่ 8 ครับผมปิดตาเนื้อผงคุกรักนะครับหลวงปู่เฮียงวัดป่าพิมพ์เสียนโตนะครับจัดสร้างในปีพ.ศ. 2510 นะครับหรือว่าคนชลบุรีนะครับเขาจะบอกว่าปิดตาเอียงข้างซ้ายนะครับเวลาเราพลิกด้านหลังมานะครับจะเห็นลักษณะเป็นหลังยันแบบนะครับโดยนะครับเราดูบริเวณด้านหลังยันแบบนะครับบริเวณเสียนของพระจะเอียงไปทางด้านซ้ายนิดหนึ่งนะครับนะสวยๆแบบนี้องค์มูลค่าหมื่นกว่าบาทถึง 20,000 นะครับพระเปล่าๆนะครับต่อมาครับผมอันดับที่ 9 ครับผมเป็นเหรียญหล่อวัดราชบพิตรรุ่นแรกนะครับจัดสร้างในปีพ.ศ. 2466 นะครับเหรียญนี้นะครับมีอายุ 101 ปีนะครับซึ่งเหรียญหล่อรุ่นนี้นะครับจะเป็นลักษณะพระพุทธนะครับพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับจะเป็นการเทหล่อโบราณนะครับเนื้อโลหะนะครับจะเป็นเนื้อออกสำริดนะครับในพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้จะออกเป็นสำริดกับดำนะครับนะหรือบางองค์จะออกเป็นอมนวะเขียวๆเลยนะครับสวยๆองค์หนึ่งหลักหมื่นถึงหลายๆหมื่นเลยนะต่อมาอันดับสุดท้ายครับผมอันดับที่ 10 ครับผมหลวงปู่ทวดออกวัดเอี่ยมนะครับปี 2508 นะครับแบบนี้หลายคนคิดว่าเป็นหลวงปู่ทวดปั๊มซ้ำนะครับเนื่องจากบริเวณด้านหน้านะครับมีลักษณะคล้ายพิมพ์ปั๊มซ้ำเขาเรียกว่าพิมพ์หน้าจีนนะครับเนื่องจากบริเวณด้านหน้านะครับจะออกเรียวแหลมเหมือนหน้าจีนนะครับเป็นการหล่อโบราณนะครับไม่ใช่การปั๊มนะครับและมีการเก็บแต่งตะไบนะครับเนื้อพระจะเป็นเนื้อทองผสมรมดำนะครับเวลาผิวเปิดเราจะเห็นนะครับเป็นเนื้อทองเหลืองออกมานะครับนะสวยๆองค์หนึ่งก็หมื่นกว่าบาทนะครับแบบนี้นะครับซึ่งหลายท่านอาจจะมองแล้วจำสลับกันนึกว่าเป็นปั๊มซ้ำนะครับนึกว่ามีมูลค่าแพงนะครับจริงๆก็มีแยกออกนะครับอันนี้ก็จะเป็น 10 แนวทางนะครับที่ผมมาแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับนะถ้าใครนะครับที่มีพระบ้านพระเก่าพระเหรียญหล่อโบราณนะครับเป็นพระนะครับเกจินะครับดินชินผงพระกุของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับอยากจะปล่อยนะครับสามารถส่งมาขายนะครับในตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับนะโอเคครับเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อยากรับชมเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับหรือจะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่มีพระเครื่องนะครับต้องการอยากจะปล่อยสามารถส่งมาตาม ID Line ที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีรับเช่าพระเครื่องรับจำนำพระเครื่องของเก่าของสะสมทั่วไปนะครับสำหรับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาทางร้านเรานะครับ อยู่ใกล้กับตลาดรังสิตนะครับ หรือค้นหาร้านดีสยามพระเครื่องจาก Google Map ได้เลย ร้านเราจะอยู่ก่อนถึงซอย 21 ด้านหน้าก็จะมีเขียนคำว่ารับเช่าพระตัวใหญ่ๆเลย สามารถเข้ามานั่งรอข้างในได้ ใครปล่อยเช่าพระหรืออยากเช่าพระสามารถมาที่ร้านได้เลยนะครับ